ไปห้องสมุดกับพี่ไหม
วิสวยจังเลยอะหอสมุดรัฐสภา
ใช
ดิฉันเคยไปหอสมุดรัฐสภาแคนาดาดิฉันเคยไปหอสมุดรัฐสภาวอชิงตันดีซีที่สหรัฐอเมริกาวันนี้แหละจะได้มาหอสมุดรัฐสภาไทย
่
บริการดีจริง
สวัสดีค่ะ
ขออนุญาตเข้ามาชมนะคะ
ขออนุญาตมาชมนะคะ
โอ้จริงๆเขาดีมากเนี่ยห้องสมุดอ่ะ
ก็มีชั้นก็มีชั้นบนด้วยค่ะ
ชั้นบนจะเป็นที่หนังสือสวยแล้ว
ด้านหน้าเริ่มจากด้านนี้นะครับ เป็นทำเนียบท่านสมาชิกรายชื่อท่านสมาชิกแล้วก็รูปภาพนะครับ ส่วนเล่มเล็กข้างล่างนี้ครับก็จะเป็นวิจัยของสถาบันพระปกเกล้าที่ทำเรื่องนักการเมืองถิ่น
อ๋อ
ก็คือ จะมีประวัติของท่านสสท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแล้วก็สมาชิกสภาท้องถิ่นต่างๆนะครับ ของแต่ละจังหวัด
อ๋อคือนักการเมืองท้องถิ่นไม่ได้หมายถึงนักการเมืองท้องถิ่น
ใช่นักการเมือง
หมายถึงสสของจังหวัดนั้นนะคะสถาบันพระปกเกล้าทำไมใช้คำว่านักการเมืองท้องถิ่นกับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรซึ่งเป็นนักการเมืองระดับชาติ ขอโทษค่ะ
ก็ โดยส่วนใหญ่ครับสส ที่เป็นสสในระดับเขตในจังหวัดเขาก็เริ่มมาจากสทสมาชิกสภา
ก็คือสมาชิกสภาท้องถิ่นนักการเมืองท้องถิ่นมาก่อน
ใช่ครับเขาก็ไต่ขึ้นมาเรื่อยๆครับ
แต่ว่ารายชื่อนี้เป็นรายชื่อของสสจังหวัดนั้นๆตั้งแต่คนแรก
ใช่ครับ ใช่ครับเพราะบางท่านก็เป็นประวัติว่าบางท่านเคยเป็นสจสทขึ้นมาครับ
แต่ก็ดีนะ อืม
ค่ะ
รวมถึงยกระดับมาเป็นสสครับส่วนมุมนี้ที่เห็นนะครับก็จะเป็นหนังสือใหม่นะครับ
โอเค ค่ะ
แล้วก็หนังสือที่บรรณารักษ์จัดตามเทศกาลวันต่างๆนะครับ
เพิ่งเคยขึ้นมาใช่ไหม
ที่นี่มีหนังสือกี่เล่มอะคะทั้งหมดของห้องสมุด
หนังสือถ้าเป็นหนังสือทั่วไปทั้งหมดประมาณ 90,000 กว่าเล่มรวม
ใช้ได้
แล้วก็รวมทรัพยากรเช่นรายงานประชุมวารสารก็ประมาณ 110,000 เล่ม
อืม
ก็ที่นี่นะครับก็จะประกอบด้วย2ชั้นชั้น 9 ที่เรายืนอยู่กับที่ขึ้นไปข้างบนนะครับเขาเรียกว่าชั้น 900 ในชั้น
อ๋อ 900
9 เนี่ยครับก็จะประกอบด้วยหนังสือทั่วไป ทั้งหมด ระบบห้องสมุดรัฐสภาจัดระบบของรัฐสภาอเมริกันหรือระบบ LC เนื่องจากห้องสมุดรัฐสภาเป็นห้องสมุดทางด้านเฉพาะทางด้านการเมืองการปกครองเรามีหนังสือครบทุกหมวด นะครับแต่ว่าเราจะเน้นทางด้านกฎหมายแล้วก็การเมืองเช่น
อืม
กฎหมายหมวด K แล้วก็ในส่วนของที่พี่เจี๊ยบแนะนำห้องสมุดให้ประชาชนเข้ามาตอนนี้เรากำลังปรับตัวเรื่องการประชาสัมพันธ์และในเรื่องของการซื้อหนังสือที่ประชาชนต้องการอ่าน
ก็ได้ ทั่วไป
อ๋อ
เข้าไปด้วยครับเพราะจริงๆเอกลักษณ์หรือตัวตนเราก็คือเป็นหนังสือเฉพาะทางด้านการเมืองการปกครองซึ่งที่อื่นไม่มีอย่างเช่นรายงานประชุมทางขวาเนี่ยครับ
ค่ะ
เพราะประชาชนส่วนใหญ่ จะเข้ามาสืบค้นรายงานการประชุมสภานะครับ
อันนี้มีตั้งแต่การเปิดสมัยประชุมสภา 2476เลย
ใช่ครับ 2475 2475 ครับ
มีเล่มแรกเลยค่ะที่เขาเอามาให้ดูแล้วเล่มแรก
2475
รายงานยังครบทุกสภาที่มีในประเทศไทยที่ทำหน้าที่นิติบัญญัติ
คือไม่ใช่เฉพาะสภาผู้แทนอย่างเดียวคือทุกสภาที่เกิดขึ้น
ใช่ครับเพราะว่า ทุกสภาครับ และในปัจจุบันนี้รายงานประชุมของห้องสมุดรัฐสภา จัดเก็บในรูปแบบดิจิตอลไฟล์นะครับ
อืม
ให้ประชาชนสามารถเข้าถึงได้ผ่าน
search ได้
search ได้ครับ
ในเว็บของห้องสมุด
ในเว็บของห้องสมุดก็คือ www.library.parliament.go.th
เดี๋ยวลองดูนะคะ
นะครับ
แนะนำนะคะ ใครมาห้องสมุดนี้ พี่เจี๊ยบก็น่าจะเคยแบบทดลองอ่านดูแล้ว
ค่ะ
สิ่งที่น่าอ่านมากที่สุดคือหนังสืออื่นหาอ่านได้ทั่วไปนะห้องสมุดที่อื่นก็มีนะคะ แต่รายงานการประชุมสภา โดยเฉพาะ 2475 ถึง 2490 อ่านสนุกมาก ขอให้มาอ่านกัน
เดี๋ยวเอาเล่มแรกมาโชว์ได้ไหมคะเดี๋ยวให้เอาเล่มแรกเลยมาโชว์ค่ะ
ครับผม ได้ครับเดี๋ยวเริ่มมาเลย ด้านนี้ก็จะเป็นรายงานประชุมของวุฒิสภาฉบับนี้นะครับ ก็เป็นฉบับที่ถอดมาจากชวเลข อันนี้เป็นภาษาชวเลข ตั้งแต่การประชุมตั้งแต่ 245เราไม่มีเทป
สมัยยังไม่มีเทป
เราไม่มีวิดีโอ เจ้าหน้าที่ก็จะจดเป็นภาษาชวเลขนะครับ
เด็กๆรู้จักชวเลขไหมคะ ขนาดดิฉันยังไม่ทันแล้วเลยนะคะชวเลข
ครับ เล่มดราฟแรกที่ถอดมาจากชวเลขนะครับ ก็จะเป็น เล่มนี้ก่อนนะครับ ก็จะจดทุกคำพูดนะครับ หลังจากนั้นก็ตรวจรับรองเรียบร้อยแล้ว แก้คำส่งคำนี้ก็จะเป็นฉบับลงพิมพ์ แล้วห้อง
คำที่เราถอนก็จะไม่ถูกบันทึก
ใช่ครับ
อ๋อแต่ว่าเล่มที่บันทึกชวเลขอะตอนไอ้ที่ถอนก็โดนบันทึกด้วยเพราะบันทึกหมดทุกคำ
แล้ว
อืม
ครับ แล้วก็กรรมาธิการตรวจรายงานการประชุมครับ ก็จะมาตัดทอนออกครับ ส่วนด้านนี้เดี๋ยวตรงนี้ถ่ายรูปสวยผมขอ
อ๋อนี่เป็นมุมแบบมุมขายของห้องสมุด
สีม่วงสีม่วงสีม่วงสวย
เขาก็จะมีมุมสวย
สีม่วง
ผมมาถ่ายหลายครั้งแล้ว ผมมา
ทำ TikTok ให้ผมมา
สวยงาม
ทำ TikTok เลยครับ
เลย ครับ
ใช่
มาทำแล้วก็
ได้ข่าวว่าตั้งแต่พี่เจี๊ยบทำ
วันนั้นมาทำติ๊กต็อก
TikTok ว่าคนก็มาใช้งานมากขึ้น
ใช่ครับ
ใช่
My best friend, she a real bad bitch, got her own money. She don't need no nig on the dance floor. She had 2, 3 drinks, now she twerking.
อันนี้ก็จะเป็นรายงานประชุมสภาผู้แทนราษฎร ครั้งแรก 2475
2475
นี่ไงเล่มแรก
นะครับ แต่ตัวนี้ไม่ใช่ต้นฉบับนะครับเป็นสำเนา
อันนี้คือ ทำสำเนามาแต่ก็คือรายงานการประชุมสภาผู้แทนราษฎร
ใช่ครับ ใช่ครับ
ครั้งแรก
ครั้งแรก
2475 28 มิถุนายน
ดูชื่อ
เปิดหน้าแรก
ชื่อยังเป็นชื่อขุนพญาพระน้ำพญาอยู่เลย
นี่ครับนี่ มหาอมาตย์เอก
เจ้าพระยาธรรมศักดิ์มนตรี
ใช่ ก็การประชุมครั้งแรก
พญามโนนะคะพญามโนปกรณ์นิติธาดาอำมาตย์ตรีหลวงประดิษฐ์มนูธรรมนะคะทุกคน
ใช่ครับ
<laughs>
เนี่ยอันนี้มันคือเป็นอะไรที่แบบทรงคุณค่าเนาะ
อืม
เราจะต้องได้อ่าน
ก็เนี่ยแล้วดูสิไม่มีคนมาใช้บริการคุณช่อ เนี่ยทั้งวันเนี่ยมันก็เงียบอย่างเงี้ยจนถึงเย็นนะพี่ทนไม่ได้พี่ต้องให้ช่วยกันผัดกันถ่ายนะสองคน
เศร้า เนาะเสียดายแทนเจ้าหน้าที่เขาอุตส่าห์ตั้งใจ
อันนี้ที่เราเห็นนะครับก็เป็นภาษาชาวเลขแล้วก็นี่เป็นหนังสือที่สำนักรายงานทุนชาวเลขจัดทำขึ้นที่เกี่ยวกับหลักการการเขียนชาวเลขคำแปลต่างๆนะครับหนังสือหายาก ทางด้านนี้นะครับก็จะเป็นราชกิจจานุเบกษานะครับในสมัยรัชกาลที่ 4 ที่ 5 เพราะจริงๆกฎหมายประเทศเราอะครับ ก่อนที่จะมีสภาผู้แทนราษฎรหรือการออกกฎหมายหลังจากมีสภานะครับมีกฎหมายตั้งแต่รัชกาลที่ 1 แล้วก็มีการร่างกฎหมายในคณะกรรมการเสนาบดีแล้วก็กระทรวงธรรมาธิการกระทรวงยุติธรรมสมัยปัจจุบันนี้ครับก็จะร่างกฎหมายพอร่างกฎหมายเสร็จตาม ของเดิมคือต้องประกาศให้ประชาชนรับรู้นะครับเนื่องจากห้องสมุดเราตั้งมาตั้งแต่ 2475 ท่านสมาชิกต้องมาดูกฎหมายว่าอะไรก็ห้องสมุดก็จะให้บริการ
อันนี้ก็แบบเคยใช้งานจริงมาก่อน
ใช่ครับเคยใช้งานจริงมาก่อนส่วนด้านเล่มนี้
มาเช็คกฎหมาย
นะครับเป็นแมกนาคาตาตอนนี้เรากำลังจะจัดเก็บพวกนี้ทั้งหมดมา
แมกนาคาตา
อบแล้วก็สแกนนะครับทำโครงการเพราะว่าเราทำเองไม่ได้ถ้าทำเองตัวเล่มชำรุดส่วนทางด้านนี้ก็จะเป็นสมุดภาพ ท่านสมาชิกรัฐสภานะครับตั้งแต่ 2475 สมุดภาพทั้งหมดที่อยู่ในตู้นี้ครับถ้าเป็นสิ่งพิมพ์ในโรงงานของรัฐสภานะครับ เราสแกนเป็น PDF ไฟล์ไปหมดแล้วครับเพราะว่าอันนี้เป็นลิขสิทธิ์ของเรา
อ๋อ
ส่วนพวกนี้มันมีลิขสิทธิ์ของ
ก็เลยได้แต่เก็บเป็นเล่มๆแต่ว่าไม่ให้ดูแล้ว
ตอนนี้เราทำโครงการอบ นะครับอบแล้วก็สแกน แล้วก็จะทำเป็น digital file ให้เพราะพวกนี้มีขั้นตอนทางด้านกฎหมาย
แต่หมายถึงว่าในอนาคตตรงนี้ก็จะเป็น
ใน
digital file เหมือนกัน
ใช่ครับ
แต่ตอนนี้ยังได้ดูได้อย่างเดียวก่อนยังอ่านไม่ได้
ที่เนี่ยเหรอ โอ้โห
ทางด้านนี้นะครับก็คือเอกสาร 35 เล่มเขียวคาดแดงที่งบประมาณในวาระที่ 1 ของท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรอภิปรายนะครับ
อันนี้คือก็เก็บทุกปีงบประมาณ
เก็บทุกปีครับ
ดีเนาะมีทุกปีงบประมาณ
ครับผม
ถ้าใครจำได้ลังที่เราไปเจอในห้องพักทีแรกมันก็คือลังนี้แหละค่ะเอกสารงบประมาณนะคะแต่นี้เขามี
ครับผม
ได้ค่ะไปข้างบนเดี๋ยวพาไปเลยค่ะ
ทุกปี
อ่ะ
คุณช่อเชิญทางนี้เลยค่ะ
คุณเจ้า